นี่ วันนี้ผมอยู่ในโลกเกม Roblox map Slap Battle จะมารีวิวถุงมือที่ใช้ slap นะ ไม่ได้ใช้พวกแบชนะ มันจะเป็นถุงมือที่ผมคิดว่าก็โหดในระดับหนึ่งคือ Thanos ครับ เป็นถุงมือ Thanos นะ ซึ่ง slap ที่ต้องใช้คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะ เดี๋ยวผมจะไปดูความสามารถนะครับ ซึ่งความสามารถของ Thanos ถุงมือ Thanos เนี่ย ก็จะเป็นการ mark จุดนะครับ เอาง่ายคือการย้อนกลับนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมถ้าคือถ้าคุณยืนอยู่ตรงไหนแล้วคุณกด skill ที่เป็นตรง E
I'll be back.
แล้วก็ถ้าคุณโดนตบหรือว่าโดนอะไรแบบอย่างเช่นแบบผมตกแบบนะ แล้วคุณก็ต้องรีบกดนะ ถ้าคุณไม่รีบกดอีกครั้งอ่ะมันจะกลับไปที่เดิมนะครับ แต่ถ้าคุณกดไม่ทันก็อาจจะตายเหมือนกัน ดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่มือ Thanos แล้วก็ลักษณะของโมเดล ถ้าใครเคยดูมาเวลเนี่ย ก็จะเป็นแบบ มันจะมีอัญมณีอยู่ห้าอันนะครับ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน และสีชมพู ซึ่งของของที่โหดที่สุดของ Thanos คือสีเหลืองนะครับ และเวลาตบอ่ะ มันจะมีเสียงของมีนที่เป็นของมาริโอมาใช่ครับ ที่จะเป็นเสียง ต้องหาไปหาดูเองนะครับ ผมมาแค่มารีวิวนะ แล้วก็มีแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวจะรีวิวถุงมืออื่น ใครอยากให้รีวิวถุงมืออื่นอะไร ก็รีวิวกันมาได้นะครับ มาบอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะ